แคบหมู สวัสดีจ้ามาพอกันที่เก่ากับช่องน้องนวลมาจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้ตำกุ้งสดจ้าพี่น้อง เมนูจวดจ้าดมาพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน เมนูจวดจ้าด แนวกับแนวแกมก็หลายอย่างพี่น้องมีหน่อไม้มีอัน แคบหมู มีผัดหมี่นำ <laughs> โอ้โห เขาว่าข้ามกันพี่น้อง ตำกุ้งสด แซ่บ ผัดหมี่ไว้ใส่นี่ โอ้ยพี่ เอาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องแซ่บนำกัน จวด แซ่บมาก หน่อไม้ต้ม มะเขือ แซ่บอีหลีพี่น้อง ผักนี่ แซ่บอ่ะ เสือหิว <laughs> หิวข้าวพี่น้อง ทั้งกินทั้งฟ้าว แบตเตอรี่เหลือหน่อย คลิปนี้ก็บ่ยาวดอกพี่น้อง ผักบุ้ง จวด สองโตไปเลยพี่น้อง จวดจาด เอาล่ะพี่น้องเอ้ย แบตเตอรี่น้อย มันสิมอด แซ่บแฮงต่อ สำหรับมื้อนี้ก็อยากบอกว่า แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง สุดยอด ตำกุ้งสด เครื่องหลายๆ สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า กินมุมมามบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์คือเก่าจ้าพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำแน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว